ปัจจุบันนี้มีหลายประเทศได้เก็บภาษีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกจากภาคส่วนอื่นๆแล้ว อย่างโรงงานอุตสาหกรรม แต่ในภาคการเกษตรกลับได้รับการยกเว้น ทั้งๆที่แก๊สมีเทนซึ่งเกิดจากปศุสัตว์ กักเก็บความร้อนได้มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซ้ำ ซึ่งล่าสุดกระทรวงสิ่งแวดล้อมของนิวซีแลนด์ได้เสนอร่างกฎหมายใหม่ ให้มีการเก็บภาษีการปล่อยแก๊สมีเทนจากวัวและแกะ ซึ่งข่าวนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเพราะไม่เพียงแต่เป็นข้อเสนอการเก็บภาษีในรูปแบบใหม่เท่านั้น แต่นิวซีแลนด์ยังเป็นประเทศที่ประชากรสัตว์โดยเฉพาะแกะมากกว่าจำนวนประชากรมนุษย์หลายเท่า โดยประชากรมนุษย์ในนิวซีแลนด์มีประมาณ ห้า ล้านคน ส่วนปศุสัตว์ชนิดอื่นๆรวมกันมีประมาณ สิบ ล้านตัว แต่แกะนั้นมีมากถึง ยี่สิบหก ล้านตัว หากมองภาพรวมของการทำปศุสัตว์ทั้งโลกจะพบว่าในบรรดาแก๊สมีเทนที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เช่น การทำเกษตร การปลูกข้าว การทำเหมือง ในจำนวนนี้ร้อยละ สามสิบสอง มาจากการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนิวซีแลนด์ได้หารือร่วมกับตัวแทนจากภาคการเกษตร ซึ่งยอมรับว่าเกษตรกรต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศด้วย โดยการเก็บภาษีการปล่อยแก๊สจากวัวและแกะจะเริ่มจ่ายภาษีในปี สองพันยี่สิบห้า หรืออีก สาม ปีข้างหน้า แต่ถ้าเกษตรกรรายใดสามารถปรับเปลี่ยนที่จะช่วยลดการปล่อยแก๊สมีเทน หรือปลูกต้นไม้เพื่อชดเชยการปล่อยแก๊ส ก็จะได้ส่วนลดทางภาษีด้วย สาเหตุที่แก๊สมีเทนถูกมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลก เนื่องจากแก๊สมีเทนเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่กักเก็บความร้อนในชั้นบรรยากาศโลกได้มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สามสิบ เท่า ถือเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่ทรงพลังที่สุด ในกรณีของวัวและแกะที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง กระบวนการหมักย่อยในกระเพาะของสัตว์เหล่านี้ จะมีจุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนสารอาหารต่างๆให้กลายเป็นแก๊สมีเทน เมื่อสัตว์เหล่านี้เรอหรือผายลมออกมาก็จะปล่อยแก๊สมีเทนออกมาด้วย ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมามีการศึกษาหาวิธีลดการปล่อยแก๊สมีเทนจากการเลี้ยงสัตว์ หลักๆมี สาม วิธี ได้แก่ การผสมสารเสริมที่ช่วยลดแก๊สมีเทนในอาหารสัตว์ การปรับกลยุทธ์การให้อาหาร และการเปลี่ยนแปลงวิธีจัดการและจัดเก็บมูลสัตว์ ยกตัวอย่างการผสมสารเสริมที่ช่วยลดแก๊สมีเทนในอาหารสัตว์ ซึ่งเกษตรกรในสกอตแลนด์เริ่มทำแล้ว ด้วยการให้แกะกินสาหร่าย ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกของไทย ที่ระบุว่าการผสมสาหร่ายทะเลในปริมาณเล็กน้อยในอาหารสัตว์ตามปกติ หรือประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสอง ของอาหารที่สัตว์กินในหนึ่งวัน
A necessity for centuries,
จะช่วยลดแก๊สมีเทนได้ ถึงร้อยละเก้าสิบ
kiwi birds can reduce the amount of methane organic compounds found in plants is thought to disrupt.
แปด นอกจากนี้การ เลี้ยงสาหร่าย ยังช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยลดความเป็นกรดของน้ำทะเลได้อีกด้วย ส่วนการเปลี่ยนแปลงวิธีจัดการและจัดเก็บมูลสัตว์ก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เมื่อนักวิจัยจากนิวซีแลนด์และเยอรมนีร่วมกันสอนวัวให้ขับถ่ายในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ เพื่อให้เกษตรกรสามารถจัดการกับปัสสาวะของวัวที่มีสารจำพวกไนโตรเจนปริมาณมาก เมื่อวัวปล่อยของเสียออกมาจะทำให้เกิดไนตรัสออกไซด์ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกและลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ดังนั้นถ้าหากวัวสามารถปล่อยของเสียในจุดที่จัดเตรียมไว้ได้ เกษตรกรก็สามารถนำของเสียเหล่านี้ไปจัดการอย่างเหมาะสมได้ การพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้จะมีขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ หากผ่านการรับรองจะถือเป็นการแก้ไขกฎหมายด้านการเกษตรครั้งใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ในระยะเวลาประมาณ สี่สิบ ปี ตัวแทนเกษตรกรที่มีส่วนร่วมในการร่างกฎหมาย มองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่วิถีการทำปศุสัตว์อย่างยั่งยืน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้